โอเคครับ ก็จะมาพูดถึง collet กันก่อนนะครับ ก็ตัวจับดอกก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับดอกว่ามีขนาดไซส์เท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะมีขนาดเริ่มต้นที่หนึ่ง หนึ่งหุนนะครับ หรือว่าหนึ่งส่วนแปดนิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีขนาดเริ่มต้นที่ อ่า ห้ามิลขึ้นไปนะครับ แล้วแต่ ตัวนะครับ ตัว หนึ่งส่วนแปดนิ้วก็จะใช้ จับดอกประเภทสามมิลเนาะ สามมิลนะครับ แล้วก็ ใช้เสียบดอกเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วเวลาใช้งานนะครับ ตัว หัวตัวนี้เวลาเราขันให้แน่นนะครับ มันก็จะไปบีบ ตัว collet นะครับ ให้ยึดติดกับ ตัวดอกเนาะ โอเค ส่วน สำหรับตัวใหญ่นะครับ ก็จะใช้ รูรูใหญ่ตัวนี้ก็จะใช้กับดอกที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ เป็นดอกชนิด N มิลเช่นเดียวกันนะครับ เป็น N มิลสองฟันนะครับ อ่า วิธีการดู ว่าดอกตัวนี้เป็น ดอกสเปคไหนนะครับ ก็คือตัวแรกนะครับ ห้า ก็คือขนาดดอก ห้ามิลลิเมตรนะครับ วัดจากเส้นผ่าศูนย์กลาง ของดอกเนาะ ส่วน สิบสาม ตัวนี้นะครับ ก็คือความยาวตัดหรือว่า cut length นะครับ วัดจากปลายดอกจนถึง อ่า ส่วนนี้นะครับ ส่วนที่คมตัดสุดปลายนะครับ ก็คือ สิบสาม มิล diameter ห้า นะครับ อ่า ตัวคมตัดกับตัวก้านนะครับ diameter เท่ากัน ดี ห้า คูณ ห้า ความยาว อ่า ห้าสิบ มิลนะครับ ก็คือความยาวของดอกตัวนี้มีความยาวเท่ากับ ห้าสิบ มิลนะครับ ห้าสิบ L แปลว่า length ก็คือความยาวเนาะ ส่วน สอง เอฟ นะครับ มันมาจากคำว่า flute นะครับ F L U T E นะครับ flute ก็คือลักษณะของ ตัว ล่อง ล่องคมตัดนะครับ มันก็จะล้อๆกับตัวคมตัด อ่ะ วิธีการดูคมตัดดูยังไงนะครับ สองตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้มีหนึ่งคมตัดนะครับ ก็จะมี แค่หนึ่งฟัน แบบนี้นะครับ หนึ่งคมตัด ส่วนตัวนี้มีสองคมตัดหรือว่าสองฟันนะครับ ก็จะมีคมที่หนึ่งกับคมที่สองแบบนี้เนาะ นะครับ หนึ่งคมตัดกับสองคมตัดนะครับ ตัวที่เราจะใช้ในการตัดวัสดุที่เป็นอะคริลิกหรือว่าพลาสติกต่างๆนะครับ เราก็จะใช้หนึ่งคมตัด เนาะส่วนที่เป็นอลูมิเนียมหรือว่าเหล็กนะครับ เราก็จะใช้ดอกที่ อ่าตัวนี้เป็นดอกคาร์บายนะครับสำหรับการกัดอลูมิเนียมเนาะคาร์บายเอ็นมิลนะครับ ก็จะเคลือบดอกแข็งมาเป็นพิเศษ แล้วก็เลือก collet ให้ถูกกับไซส์ดอกนะครับ collet ใหญ่ก็ดอก ใหญ่นะครับ ส่วน collet เล็กก็ใช้กับดอกเล็ก เนาะ